เติมเป็นเซนเลยก็ได้
ใช่
ให้มันวัดออกมาแล้ว
ให้วัดมันก็เกิน25แล้วกัน แล้ว
อ่ะฮะ
พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเจียรอยอะไรเสร็จ
อ๋อ 5 ปี 8 mm
เอาไอ้ ที่โป๊อ่ะพูดถึงว่าไอ้ที่
เอาสีมันโป๊ะ
ของเราพี่ดู5 มิลระยะห่าง 8
เอาไอ้ที่โป๊รถยนต์อ่ะ
ค่ะ
รอยเชื่อมให้มันดูเรียบหน่อย
อือฮึ
แล้วก็เอาสีเดี๋ยวมันมีสีทาเป็นกัลวาไนซ์เลยอะ
อือฮึ
มันมีสีกัลวาไนซ์ทา
ไอโป๊รถยนต์นี่คืออะไรมันเจียขัดออกใช่ไหม
คือโปรรถยนต์ทำให้มันเรียบไงมันจะได้
อ่ะฮะ
รอยที่ต่อมันจะได้ดูดี
โอเคเดี๋ยวจะไปคุยกับเฮียให้ว่าเฮียยังไง
อืม
โอเคนะ
เพราะว่าจริงๆมันขาดอยู่แค่ประมาณ6 มิลเพราะว่าตรงนี้เขาไปวัดไปเผื่อเนี่ยอันเนี้ยเขาไปเอาแค่19เนี่ยเส้นเนี้ยมันแค่19ถ้าเส้นนี้มัน19ครึ่งนะโอเคแต่มันขาดนิดเดียว
อือฮึ
แต่พอมัน19บวกความหนาของเหล็กข้างละ2 มิลใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นแค่19.4บวกอันนี้อีก นิดเดียวมันขาดไป ประมาณ6 มิล
ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่
ใช้ได้แต่มันไม่ตรงสเปค
ไม่เอาไม่ต้องสเปคมีปัญหาอีก
มันไม่ คือเขาเดี๋ยวเขามีปัญหาเรื่องตรวจรับงาน
อือฮึ โอเค อันนี้เทียมมากี่อันเนี่ย
ผมทำไปแค่สองอัน
อืม
ก็เห็นบอกว่าจะให้มาดูอันเดียวผมก็เลย
ได้ ได้ไม่งั้นเดี๋ยวหนูคุยกับเฮียหนูก่อนแล้วก็